ไหวไหวเล่นดิไหวออกไปหน้าบ้านได้แล้วออกไปหน้าบ้านได้แล้ว
ตายตาย
เอาจุ๊บเพื่อนหน้าบ้านสองลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
หน้า
โทษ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 เฮ้ยออกไปหน้าบ้านดิมีดมีดออกไปแล้ว
อุ้มเสร็จเนี่ย มันน่าจะไม่ซ้อนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นกัน
ได้รถหลุดมาห้าหกพันอยู่ใจเย็นเราแบบได้เปรียบเรื่องนี้อยู่
รถหลุดไปลานหน้าบ้านเลยไม่ต้องรีบ
เราได้รถหลุด
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วช้าช้าตำรวจมาหน้าบ้านด้วยมีเวลาน้อย
ไปห่อไปห่อเร็ว
มึงฟังกูมึงอะไรไม่จำเป็นต้องพูดให้พอพูดแค่คำสั่งพอไม่ต้องได้
มันได้ยินมันได้ยิน
ไม่ต้องปิดบ้านยังไม่ต้องปิด
ที่เหลือไปเอาห่อแล้วไปกุมผ้าหน้าบ้านกุมผ้าหน้าบ้านนับศพแล้ว
กูพาหน้าบ้านนับศพ
ของกันนะ
เอาห่อแล้วค่อยมากุมนะมึงเอาห่อก่อนนะ
มามาขึ้นบนรถ
เอาศพไปด้วยเอาศพไปด้วย
ของเขาของเขา
มามามากุ๊บนี่ได้มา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 ห้าห้า
กูบนรถ
ถึงบ้านไหม
สี่ห้า
กุมห้ากุมห้า
ทำไม
ครบครบไหนครบแล้วนั่ง
นั่งจังนั่ง
คันหนึ่งคันหนึ่ง
แล้ว
จับโทรศัพท์ไหมจางจับโทรศัพท์ไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
คันหนึ่ง
ขอบคุณครับไปเดอร์สูตรจูเนอร์ต้องได้กินศพ
ฮัลโหลจาง
แค่นี้แหละ
คนคันหนึ่งขึ้นมาคนคันหนึ่งคนหนึ่งคนคันหนึ่ง
คันหนึ่งนี้พี่เลมา ครบนั่งเลย
ไอเรื่องเรื่องเรื่องปล้นเจออะไรไม่ต้องพูดนะเข้าใจปะเจออะไร
ตอนนี้ในบ้านมีสิบเจ็ดใคร ใครไม่ใครมีศพแล้วยังไม่ได้เข้า
ใครก็ได้มารับหน่อยที่ทะเล
ที่ไหนนะเดี๋ยวไป ที่โคจิมีศพไหม
บ้านทะเล ทิ้งศพไปที่บ้านแล้ว
ที่ถ่ายถ่ายแท็กสีสีเทาด้วยแท็กสีเทาอ่ะ
นี่ไงสิบเก้า
เก้าพร้อมยังสมาไปเอาห่อยัง
พี่เขามาแล้ว
หยิบห่อมาทุกคนหรือยังครับ
จีตรงไหนโคจิ
ข้างบ้านพี่ในหลังหลังหลังกาชาหลังกาชา
ช่างไม่ได้เก็บห่อ
ไอ้นานเบิกของเลย
กูกูเสียงดังไม่ได้เลยนะกูได้รอบเดียว
ได้ครับบอส
ใครออกรอยกันไอ้สายรถรถน้ำเหมือนกัน
พี่พี่พี่ถ่ายแท็กสีเทา
เลเบอร์เลเบอร์
ทำไม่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 ทำไมแท็ก
ไอ้อาร์มแป๊บนึง
ศพ
เรียกกูวะ
เห็นปะ
เดินเลย
ไหนหลุดไหน
หลุดใครใคร
ช้าแล้วช้าแล้วทำทำเร็ว
ฟัง ฟังกูหนึ่งสองสอง
คนอะไรแค่นี้ให้เตรียมตัวเลยนะไอ้สัส
ปล้นเลยห่อแล้วปล้นเลยแล้วก็เอาขึ้นนะ
ห่อครับห่อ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 แล้วปล้น
ของเยอะอยู่นะ
ทำอะไรให้เรียบร้อยปล้นให้เรียบร้อย
ไม่ต้องกระตกกระตากนะครับ
เอ่อสามทุ่มหนึ่งนาทีนะครับ
ปล้นหน่อยใครมีสองร้อยใครมีอะไรเซ็ตโล
กล่อง airdrop ปล้นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เร็วเอาให้ไปจะเซ็ตรถไหมหรือไม่เซ็ต
กดอะไรปล้นนะ
เคพี่
เก็บรถให้หมดนะเก็บรถให้หมดแล้วก็เซ็ตรถไว้ได้พี่เปียกเซ็ตรถ
เจ็ดปล้นได้ไหมอ่ะ
เราต้องถ่วงเวลาครับ
ได้รถที่ได้หลุดมายังไม่ถ่ายลงอ่ะแต่ละคนอีกสองคันนะข้างหน้าบ้าน
เฮ้ยเข้าบ้านไหมหมดเลยพวกรถหลุดอะเร็วตอนเนี้ย
มีมีแท็กสีเทาหน้าบ้านอยู่
เพิ่งจัดการเลยแต่เพิ่งจัดการ
พี่กะได้ไหม
ต้องพลิกได้
คนนี้ปืนนะ
ระวังหล่น
ระวังเด้งด้วยดู
ระวังเด้งหล่นนะ
ได้หมดอะ
อย่าไว้ใกล้กระจก
ตัวไหนอาวุธหนักมีปืนนะแยกแยกไว้นิดหนึ่งได้ปะเข้าบ้านให้หมดเข้าบ้านมาเข้าบ้านมา
แต่แยก
เก็บรถเก็บรถไว้
คนนี้คนนี้มีปืนมีดแดงแล้วก็ไม้ไม้น้ำเงิน
แยกไว้เลย
อ่ะอุ้มไม่ได้
ของผมมี
เห็นศพป่ะพี่พี่อุ้มไม่ได้
นะพี่เล่
เห็นศพไหมตรงนี้ที่พี่อยู่
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ปล่อยปล่อย
แล้วเราช้าแล้วเราช้าแล้วมาเก็บรถเร็วบ้านมาเก็บรถเร็ว
แยกไว้ตรงไหน
เราช้าแล้วอะไรขนาดนั้นน่ะ
ปืนไว้ตรงไหนอ่ะพี่ต่อ
ผมเข้าบ้านไม่ทันนะอยู่หน้าบ้านของเขาเข้าตำรวจ
รอรอรอ
เข้ามาเลยได้ปะ
ไม่ได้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 อย่าอย่าร
อเขาหลังกันนะ
รอรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเพื่อน
โอเคครับโอเค
กี่คนอ่ะที่ยัง
จังหวะมันจะมันจะประมาณนี้ไปจังหวะที่เขาเข้าแล้วมึงค่อยเข้ามา
กี่คนที่ยังไม่ได้เข้า
แป๊บนึง
กี่คนที่ยังไม่ได้เข้ากี่คนที่ยังไม่ได้เข้า
อยู่ไหน
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านผมอยู่ในบ้าน
ยังไม่ได้เข้าบ้านกดวอลค้างไว้นะครับ
โคมฟงโคมไฟเล่นเลยนะบนโคมฟงโคมไฟ
ใครใครหายไปไหนคนหนึ่งอ่ะพี่
ใครไม่
งั้นแล้วนะจะงั้นแล้ว
นี่นี่เพื่อนหลุดเพื่อนเข้ามา
เพื่อนแชร์ครับเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามา
ใครที่ยังไม่อยู่ในบ้านกดวอลค้างไว้หน่อย
บอกว่าเอ็มแค
ไอ้ไอ้ข้างหน้าข้างหน้าพอแล้วไม่เป็นไรเฮียช้าที่ผ่านเลยปะไปมาเลยมาเลยพอดีไม่เป็นไร
ข้างในเลยข้างในได้
พอจีพอจีมาเลยพอจีพอจี
จีเข้าเลยอย่าฝืนอย่าฝืน
กับตำรวจ
พอจี
ธรรมดานะ
ไอ้ป้อง
ไอ้ป้องไอ้ป้องไอ้ป้อง
ไอ้ป้องไอ้ป้องมาเลย
อย่าฝืน
เอาเลยปล่อยปล่อย
ปรับของด้วยเล่นกับตำรวจใช้เพนดีๆปกตินะ
ชุบตรงบันไดนะชุบตรงบันไดมะตรงบันไดเนี่ยชุบได้เลยนะมาข้างบนนะตำรวจตบตำรวจเหมือนเดิมนะเตอร์เตอร์คนคำเรียงลำเลียงเหมือนเดิม
ขอดูแผนก่อน
เล่นเล่นกันเยอะเล่นมีดกันเยอะข้างล่าง
นะทุกคนฟังผมนะผมขอดูเขาก่อนนะถ้าเขาถ้าเขามาน้อยอ่ะถ้าเขาเข้ามาน้อยรอบแรกอ่ะพยายามเลี้ยงเลี้ยงไว้ด้วยอย่าเพิ่งรีบฆ่ามาก
เฮียเนี่ยบิ๊กฟุตเหรอ
เฮ้ยอ่า
เดี๋ยวแป๊บนึงใครใครเล่นกับกูระวังโดน
เล่นมีดนะ
ดูเลือดด้วยนะดูดีๆนะ
เป็นปากนะ
พยายามอย่าให้เลือดต่ำกว่าห้าสิบอะไรเงี้ยปั๊ม
เฮ้ยรอบเฮ้ยพี่หนรอบหน้าทำอะไรเร็วนะเว้ยมันช้าจัดเลยเมื่อกี้กว่าจะทำอะไรแต่ละอย่าง ยังกันหน่อยชั้นสองเยอะไปละลงมาชั้นหนึ่ง
ตำรวจเยอะปะ
ไม่อยู่พี่
เยอะอยู่นะพี่
เขาอยู่ข้างนอกดูเยอะอยู่น้อยน้อยน้อยตำรวจมาแค่สี่คันเอง
อย่างเงี้ยแหละพี่มันเป็นรอบแรกเว้ย
เยอะอยู่
รอบแรกเขาจะมาน้อยให้ให้มัน
มีมีคนทักมาบอกว่าอยู่เขาห่ออยู่เขาทักมาทีเนี่ย
ฟังผมนะไม่ต้องรีบเคลียร์มากนะเว้ยไม่ต้องรีบเคลียร์มาก
อย่าอยู่ตรงบันได
ต้องรีบเคลียร์มาก
มาแล้วเขาจะเข้า
จับจับพี่ทิ้งนะอย่าเล่นนะ
คุยกันนะคุยกัน
ถอนออกไปเยอะอยู่นะ
คุยกันนะคุยกันไม้ไม้ใจเย็นไม้อย่าตีมั่วเด้อเดี๋ยวโดนเพื่อนเล่นมีดเล่นเยอะ
แต่เพิ่มตรงนั้นมีห่อปะ ขาตะเพิกอ่ะ
กี่ห่อเลยไม่เกินปะ
ตามไม่ตกมอสไม่เป็นไรใช่ ต้องรีบเล่นมากนะเว้ยค่อยๆเล่น
มีดน้อยจังวะข้างล่าง
อยู่ในห้องประชุม
ไม้ข้างบนอย่าตี
ตรงสะพานนะถ้าถ้าถ้าเขามาตรงสะพานปล่อยเลยไอ้บันได
เริ่มรับ
บันไดคุยกันใครจะเล่นอ่ะอย่าเล่นเยอะ
ไอหมอหมอเข้าไปในห้องประชุมดิ
ไอ้ลืมลบแป้งออกโอ้นักผ้าก
ดอันนี้ใครอ่ะพี่จอยพี่จอยใช่ปะ
ข้างบนเล่นกับเติ้ลนะปืนอ่ะพี่เปียกพี่เปียก
โคจิโคจิมามารอเป็นไม้แรกดิ
เปียกพี่หมูอ่ะ
ถ้าเขา
พี่เปียกสลับก็ได้ให้ให้พี่หมู
เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนมีดเดี๋ยวพี่หมูกับไอเหลียถือปืนยาวเลย
มันมีตัวนึงมีมีมีดแดงมีขวานสี่อ่ะมีไม้หนึ่งอ่ะไอ้ยา
ผมจะไปข้างนอกให้แบบเล่นข้างนอกให้เลย
นะ คนหัวชมพูอ่ะ
ทำไม
ไอ้คนที่ฟาร์มไม้บ่อย
ศพที่ตำรวจเราออกไปด้วยนะ
ๆไอ้แม่งมีขวานสี่มีมีมีดแดงมีไม้ไม้หนึ่งไอ้เชี่ย
จะมีเขาจริงปะเนี่ย
ตัวยิงทะลุประตู
เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ
ไม่ทะลุประตู
อย่าประมาทเว้ยอย่าประมาทอย่าประมาทขอร้อง
ตัวไหวเว้ยคน
ไวมันไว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 
เห็นปืนเล่นหยิบ
เอาเพื่อน
ล้มหยิบเพื่อนเยอะล้มหยิบเพื่อน
ย้ายเขาเอาเพื่อนเราออกไปได้เว้ย
พี่ไม้แดงขึ้นหน้าประตูได้ไหม
ได้พี่เพิ่มไป
เข้าเข้าเยอะมาแล้วนะอย่าประมาทนะ
อย่าประมาทนะ
ชัตติ้งนะชัตติ้งคุยนะ
เช้าเช้า
ใช่อะไอวอนระวัง
ไม่เป็นไร
เอาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามา
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วออกมาเลยออก
ใจเอ๋
หยิบเพื่อนนะรีบจุบเพื่อนเยอะนะ
ออกมาออกมาเล่นหยิบเพื่อนไวๆหยิบเพื่อนไวๆหยิบเพื่อนไว
หยิบเพื่อนไว้มึงหยิบเพื่อนไว้คาได้กักศพด้วยคาได้มึงเอาศพตำรวจเข้ามาด้วยแม่คะนิ้งแม่คะนิ้งคาได้กักศพตำรวจด้วย
ชุบบันได
ชุบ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 
โดนยิง
เฮ้ยลงมาหน่อยเลเตอร์ลงมาเล่นหน่อย
ยิงโดนยิงโดนยิง
เฮ้ยคาได้มึงกัก
เล่นดิเล่นดิ
หยิบเพื่อนด้วยหยิบเพื่อนด้วยอย่าเอาเพื่อนไป
อุ้มเพื่อนด้วยนะ
หยิบเพื่อนไว้หยิบเพื่อนไว้
ดูเพื่อนด้วย
ไว้
เพื่อนด้วยหยิบเพื่อนด้วยค่อยเล่นค่อยเล่นไหวไหวไหวค่อยเล่นหยิบเพื่อนไหว
ออกไปหน้าบ้านได้แล้วออกไปหน้าบ้านได้แล้ว
ตายตาย
เอาจุบเพื่อนหน้าบ้านสองคน
ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้ว
โทษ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 เฮ้ยออกไปหน้าบ้านดิมีดมีดออกไปนอก
ฝั่งฝั่งมีดทะลุไปนอกบ้านมีดออกไปนอกบ้านด้วยมีดออกไป
มีออกไปนอกบ้านให้โบด
มีด
ไปหน้าบ้านมีไปหน้าบ้าน
เอาที่ศพเอาศพต่อที่เอาศพต่อที่
มีไปข้างนอกมีไป
มีไปนอก
กระทิงกระทิงตรงตรง
มีดออกมานอกบ้านดิ
ออกมาข้างนอกหน่อยดันออกมาหน่อย
ขอมีตรงนี้ขอมีตรงนี้ขอมีตรงเสาขอมีตรงเสา
ดันออกมาหน่อย
นี่นี่นี่มาเล่นกับพี่หน่อยเล่นกับพี่หน่อยขอมีดเล่นกับพี่เทตายตาย ครบเลยครบประตู
มีดข้างบนมีข้างบนขอมีข้างบน
ออกมาออกมาออกมาอีก
เฮ้ยออกมาเล่นนอกบ้านกันหน่อยออกมาเล่นนอกบ้านกันหน่อย
นายเจ้านาย
จางจาง
เจ้านายพี่ต้องหุ้มไปชั้นสอง
โอ้ยวิ่งผ่านไปแล้ว
ที่เหลือเล่นนอกบ้านเจ้านายกับพี่ตู้ไปชั้นสองคอได้ยินไหม
ไม่ไปไม่ได้ไปเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนชุบอยู่อยู่หน้าบ้าน
ขอมีข้างบนหน่อยขอมีข้าง
ถ้าเจ้านายถ้าเกิด
ไปแล้วไปแล้วพี่ขึ้นให้แล้วพี่ขึ้นให้แล้วถอยเลยถอยแล้ว
เออแล้วมึงแบ่งลงมาข้างล่างด้วยข้างล่างเขาเขาเยอะ
มามามา
เรื่องเรื่อง
ไหนไหน
คือทุกคนอะไป
มามามา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เข้าไปเข้าไป
อาจารย์เล่นอะไรเนี่ยอาจารย์
ไอ้เหี้ยตัวจริงนี่นี่กระทิงนอนอยู่กระทิงนอนอยู่
ที่เหลือดันไปหน้าบ้านเฮ้ยแม่คนิ้งไม้แดงเข้าไปในบ้านนี้
เออเอาดิเอาดิ
ไม้แดงเข้าไปในบ้านนี้
ไม้แดงเข้าบ้านไม้แดงเข้าบ้าน
ไม้แดงเข้าไปในบ้าน
น้อยแล้วเขาน้อยแล้ว
นอนแล้วเขาน้อยมาก
จะแซงนะ
ติดมืออุ้มติดมือ
ตายตายตาย
ตายตาย
เอายังยังยัง
ที่เหลือ
วิ่งออกนอกแล้ววิ่งออกนอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองหนึ่งเลยสองหนึ่งไปตะโกนไป
ยังมีอยู่ข้างใน
ออกแล้วบอกแล้ว
ยังไม่วางอาวุธอ่ะแทงกูดิเขายังไม่วางอาวุธอ่ะ
เล่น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 ไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ไม่วางอาวุธอ่ะโอเคโอเค
โอเค
แล้วแต่แล้วปล่อยเก็บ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 วุฒเก็บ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 วุฒ
ไม้บังกูไม้เอาศพตำรวจไปทิ้งข้างนอกเอาศพตำรวจไปทิ้งข้างนอกเร็ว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 เอาศพไปทิ้งเอาศพไปทิ้งเอาศพไปทิ้ง
ไปชอบตำรวจ
ไปจบไปจบพี่วอนมันประกาศแล้ว
ไปศพตำรวจไปศพตำรวจ
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
พี่ประกาศแล้วประกาศแล้ว
ประกาศแล้วครับ